สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่เพนกับคุณลุงเพื่อนสาวอีกสองคนมาตีกอล์ฟกันค่ะ แม่เพนก็ยังไม่หายดี คุณลุงก็ยังไม่หายดี แต่ก็อยากให้แกมาออกกำลังกายด้วยค่ะ
โอ้ยเข้าป่าอีกแล้ว โอ้ไกลเกิน
Ja, bra, Ben.
Du kan få den.
Ja.
Skal jeg først? Ta opp, eller? Du kan få. ถ่ายนิดถ่ายหน่อยถ่ายทุกคน
อุ๊ย
บรรยากาศเริ่มดีแล้วค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าลมเย็นค่ะ หลุมแรกผ่านไป หลุมนี้ก็คือหลุมที่สองค่ะเพื่อนๆ คุณลุงมาด้วยแม่เพนอุ่นใจมากเลยค่ะ
ถ่ายคุณลุงหน่อย นี่ โอ้ยวิวสวยมากพี่เพน
วันนี้มีเพื่อนสาวถ่ายให้ค่ะ และแม่เพนก็จะสวิงสักสองสามรอบ ก่อนจะตีจริงค่ะ
อุ้ยเพื่อนนั้น
มาโปร อ่ะโปร Veldig fin vær. Hallo.
เพื่อนสาวคนนี้ตีเก่งมากเลยค่ะเพื่อนๆ เขาชำนาญในการตีคือเขาเล่นมาหลายปี แม่เพนดีใจมากๆ บรรยากาศดีไหมคะเพื่อนๆ ลมอาจเย็นนิดหน่อยค่ะ ได้ยินเสียงลมไหมคะ
Eller?
Se
Å, som hun står der borte.
Den er der borte.
หลุมที่สองนี้ เพื่อนสาวตีแล้วคุณลุงก็ตีแล้ว ทีนี้ก็รอบแม่เพนมั่งเลยค่ะว่าจะข้ามคลองได้ไหม
Det er runder på den røde der.
เพื่อนสาวตีไปฝั่งตรงข้าม
อ่า
ไปฝั่งตรงข้ามตรงโน้นนะคะ ใกล้รูพอดี เขาตีเก่งมากเลยค่ะเพื่อนๆ แม่เพ็ญตีลงคลองลูกหนึ่งก็เลยตีใหม่เป็นลูกที่สอง ข้ามคลองได้ค่ะเพื่อนๆ ทีนี้ก็รอบคุณลุงค่ะ เพื่อนสาวกับคุณลุงตีข้าม แต่แม่เพ็ญตีลงคลองค่ะเพื่อนๆ
โอ้
สุดยอดเลยค่ะเพื่อนๆ
โอเค
เขาตีลงทรายแต่เขาก็ตีขึ้น ลูกเดียวถึงฝั่งเลยค่ะ คุณลุงตีเบาไปหน่อยค่ะเพื่อนๆ เสียดายจังตรงดิ่งเลยแต่ว่า ไม่ถึงค่ะ ทีนี้ก็รอบแม่เพ็ญมั่งนะคะเพื่อนๆที่จะตีลงหลุมค่ะ ขอเล็งนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันอยู่ไกลค่ะ
อืมอืมอืม
กลิ้งเลยหลุมค่ะเพื่อนๆ แรงยังไม่มาค่ะเพื่อนๆ วันนี้คุณลุงเหนื่อยมากค่ะ ตีไม่ถึงหลุม โอเคค่ะ
อ่า
สุดยอดเลยค่ะ คุณลุงตีลงหลุมค่ะ ทีนี้ก็ มาดูแม่เพ็ญซิว่าจะตีลงหลุมไหม
โอ้
ไม่ลงค่ะเพื่อนๆมีบางสิ่งบางอย่างไปหยุดหน้าหลุมพอดีเลยค่ะเพื่อนๆ
Seks lag.
เสียดายจัง
Hæ? Det er 5, 6, 6, 7, 7, 5 da. 6, 4.
อืม Bra.
ทั้งคุณลุงทั้งเพื่อนสาวตีลงหลุม
แต่ว่า
ของแม่เพ็ญเกือบค่ะเพื่อนๆไม่ยอมลง
แบตได้
เสียดายจัง บรรยากาศดีมากเลยค่ะเพื่อนๆดูสิคะถ่ายบรรยากาศไปด้วยค่ะ ไปต่อค่ะ
Fem, ok.
โปรเพนกับโปร ทิป
ยังไม่เป็นโปร ให้น้องทิพย์เป็นโปรเดี๋ยวตาม
อย่ามาว่าหนูเป็นโปรได้ยังไงเรา โปรแตกมากกว่ามั้ง โปรแตก จะเอาต้นไม้แล้วนะ
เอาเลยเอาเลย เอาให้มันล้มไปเลย
นี่
เพื่อนสาวตีสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆตีตรงและไกลมากเลยค่ะ ทีนี้แม่เพ็ญก็ลองเลยค่ะลองอีกค่ะ
กรีนไปเลยจ้ะ เห็นไหมไม่จำเป็นต้องได้
ตกไฟแน่เลยว่ะ
ตกสายป่ะ
โอ้ไม่ถึง
มากอ่ะท่าสวยๆนะ
สวย
วิวสวยจริงๆพี่เบน วิดีโอนี้ต้องแบบแบ่งแล้วล่ะ <laughs>
Come on stop.
ต้องอันนี้เสียบคืนเขาไหมเนี่ย
เพื่อนสาวเอาธงออกค่ะ แล้วก็ลืมใส่คืน แล้วมีเพื่อนอีกคนหนึ่งเขาก็ไปเก็บใส่ให้ก็คือ ตากล้องค่ะเพื่อนๆตากล้องสาวมือใหม่ค่ะ
พี่เพนเราตรงไหนอะ
มาเสียทุกคนนะคะ
พัดไม่ลง ถ้าหนูพัดเดียวได้ โอ้ทำไงดีนะ น้ำน้อย น้ำน้อยใช่หนูอาจจะกรอบ อ๋อที่กรอบ อ๋อที่กรอบไม่มี
อุ๊ย เอ้า
ชอบเลยอ่ะ
ความ
เอียง
มันหนักเปล่า
ไม่อันนี้มันเอียงมันไม่ตรงเดี๋ยวนะ
ล้อมันนั่น
เออมันออกมาจากตรงนี้มันไม่ตรงเราลืมดู เนี่ย
อืม
มันจะต้องตรงไอ้กระบะมันเนี่ย ไม่ตรง หนักไปฝั่งนึง พอมันเอียงแล้วมันก็เลย มันจะเข็นนี้ มันเอียง เข็นนี้
อากาศมันดีมาก
วันนี้กันที่อากาศ
เอออากาศดีมากเลยโชคดีจ้ะ มีอากาศดีอีกวันหนึ่งคือวันศุกร์
ใช่ไหม
อืม
วันจันทร์อากาศไม่ดีอ่ะ
วันจันทร์ ไม่แน่ใจแต่เสาร์ศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยอากาศดี
เพื่อนสาวใส่สีชมพูนั้นเขาเป็นโปรจริงๆค่ะเพื่อนๆเขาเก่งมาก
เอ้าลืม
ส่วนเพื่อนของเขาอีกคนหนึ่งที่ไปด้วยที่เป็นตากล้องวันนี้ เขายังไม่เคยตีนี่เป็นครั้งแรก
เอา
ในชีวิตค่ะเพื่อนๆ
ก่อนนะโอ้โหไม่ต้องถ่ายแล้วค่ะ เนี่ยเหรอ
จ้า
โอ้ยจะได้ไหมเนี่ย โอ้ยไม่ได้
ไม่ได้นะทดสอบ
เอาใหม่เอาใหม่
จ้าใหม่
เออ
โอ้ยโดนแล้ว อย่างนี้แหละเหมือนพี่เลย
คน ยังไม่ได้หันยังไม่ตรง
หันนี่ไม่ตรง เพราะว่าเราต้องซ้อมไม้ด้วย
ใช่เห็นไหม
น้องทิพย์ต้องฝึกให้เขาดูหัวไม้ หน้าไม้น่ะ
ความรู้สึกมันอะ ว้าว ออกป่า
ออกไปที่ไหนไหนลูกมัน
ไม่เห็น
พี่ไม่เห็นนะ
โอ้นั่น
อู้อู้ตรงนู้นตรงสะพานอ่ะ
ตรงสะพานเหรอ
เออ
สุดยอดเลยน้องทิพย์
โอ้ไปนู่นน่ะ
โอเคดีดีดี ดี
น้องสาวคนสวยเขาตีเก่งมากเลยค่ะเพื่อนๆเขาตีข้ามคลองเลยค่ะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะเพื่อนๆเล่นไปตีไปคุยกันไปสนุกดีค่ะ ส่วนคุณลุงไม่ตามค่ะเพื่อนๆมองหาแก แล้วแกยืนรออยู่อยู่ๆแกหายตัวไปไหนก็ไม่รู้เดี๋ยวต้องดูว่าแกไปไหนแล้ว
โอ้ดิ่งต้อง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 ดิ่ง โอ้น้องทิพย์ น้องทิพย์ อะไรกันเนี่ย
ตื่นเต้นมากเลยค่ะเพื่อนๆมันกลิ้งมาอยู่ปากหลุมแล้วมันก็หยุด มันไม่ยอมลงค่ะ ส่วนแม่เพ็ญต้องไปตีไกลเลยค่ะเพื่อนๆ ห่างจากหลุมเยอะเลยค่ะ
โอ้ยมันเลี้ยวก่อน
ห่างจากหลุมมากเลยค่ะเพื่อนๆไม่ยอมลงค่ะ
เก็บแล้ว มาหนึ่งแล้ว คนเข้ามาที่หลังเขารู้ที่ล้าง เราไม่รู้ที่ล้าง
ตีล้างก่อน
ทำงานนั่งที่ทำงานก็มานั่งที่บ้าน มีแต่นั่งนั่งแล้วก็ไม่เดิน
แกยังไม่เกอ๋อ
ไปนู่นน่ะ ตีเฟดยังหัก
โอ้ยเกือบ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 
อืม
อ๋อ
มันมองลูกว่าเดี๋ยวจะมองเธอมองตรงหลักนั่นน่ะเดี๋ยวเราจะมองลูกให้เธอเองว่ามันจะไปไหน
ใช่
หน้าเธอมองอยู่ตรงนั้นน่ะเธอไม่ต้องมองไปนู่นนะ มองอยู่นั่นอย่างเดียวอย่างตีมองนั่นอย่างเดียว มองดิก้มมองเอาให้ถึงเลยให้มันโดนหญ้าเลย
เออโอเคโอเคโอเคได้ได้ได้
ตุ้มหาลูก
นี่แหละมันต้อง
โอ้
เอาก็ตีไปเรื่อยๆดูลูกตีให้มันโดนลูกก็พอ เออ เออนั่นแหละ ขุดดินไปเลย เออ สุดยอดใช่ <laughs> มันต้องขุดดินอย่างนั้นแล้วไปตีต่ออีก อันนี้ลูกหนูใช่ไหมพี่เพชร อันนี้ลูกหนูใช่ไหม
โอ้ย
โอ้ โธ่เออ
โอ้ย
เก็บหนูหรือยังเนี่ย เก็บหนูหรือยัง เลย นี่เลย ปิ้วเลย
โอ้โหมันสวาก
โอ้ ย มันเป็นเนินมันเป็นเนินเอาไหมไม่
โหหมดไปเจ็ดแล้วเจ็ดแล้ว มันไม่ได้เนี่ย
อีนี่โอ้ย
ลง เพียงแต่อันนี้มันเล็งตรงหลุมทรายอ่ะเล็งตรงหลุมทรายอ่ะลงไปเลยหลุมทรายอ่ะ
ลิงหลุม
จ้ะ
จะดูเอง นั่นไปแล้ว
น่ะเห็นไหมอุ้ยโดนดีนะ โดนดี
ไปแน่นอนเลย
โอ้ไปนู่นเลยทีนี้เอาไปนู่นเลยเอา ตรงกลางไม่ไป ไปข้างๆครู
เหนื่อยเปล่า <laughs> หมดแรงเปล่า ไหน โปรทิป
ลงทราย
ไม่ไม่ไหนไหน
ลงด้วยอ่ะ เออมันเกิดอะไร ได้แล้วได้แล้วได้แล้วลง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 โอ้โหเก็บเลยนั่นน่ะ นี่เดี๋ยวแตง
ไปอีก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 
ไหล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 
โอ้ยยังอีกนิดนึงลม
ได้ยัง
ลม
ไกลอยู่เหรอ
เออของพี่ไกล
เบานะว่ามันลื่น มันเห็นลิง
เยอะกว่า
ไม้หนึ่งอะวัดได้นะ
ลุ้นกันใหญ่เลยค่ะเพื่อนๆลุ้นไปลุ้นมาลุ้นกันเองใจจะขาด ไม่ลงสักทีแต่ก็สนุกมากๆค่ะ
มันมาเจ๊ตรงนี้ ไม่เป็นไร เออ โอเคได้แล้ว
โอ้โหลูกนี้สวยมาก
โอ้ไม่ไหวไม่ไหว
อืม
ไหม perfect มากๆเลย
ไม่ถึงอ่ะ ลงไปน้ำข้างขาแตงสมัยก่อน
วิวสวยมาก
ยอดสุดยอดสุดยอดสุดยอด
เลยค่ะ มันไม่ลง
ไม่ลงจริงด้วยสามพัด
ไม่ลงต้องเข้ากรีนเลย
โอ้
ตีจากนี่ไปลงที่โน่นจากโน่นบนกรีนมีอยู่ครั้งเดียวฟลักซ์
Jeg sier det.
ตีกอล์ฟเสร็จแล้วเราก็มานั่งทานอาหารก่อนที่จะกลับบ้านค่ะเพื่อนๆเราซื้ออาหารกล่องเป็นอาหารไทย ส่วนคุณลุงนั้นไม่ได้เล่นเลยค่ะ เล่นสองหลุมแรก แกก็นั่งรอจนกว่าเราจะเสร็จนะคะเพื่อนๆ แกน่ารักมาก แกก็มีความอดทนสูง แต่สุขภาพแกไม่ค่อยจะดีค่ะพักนี้ แกเลยเดินไม่ไหวค่ะ ดูบรรยากาศสิคะเพื่อนๆ
Jeg spiser mye.
เราเล่นกอล์ฟมาแล้วก็มานั่งทานอาหารกันค่ะเพื่อน อาหารไทยซื้อมาจาก
เสียดายตอนกินตอนร้อนๆเนาะ
<coughs>
เสียดายตอนกินร้อนๆตอน
ตีกอล์ฟเสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้กำลังกลับบ้านค่ะ <laughs> พลูอยู่ด้านหลังค่ะ <laughs> น้องติ๊บคนเก่ง <laughs> กำลังจะกลับบ้านเสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณสำหรับวันนี้ค่ะ
Takk for i dag.
Takk for i dag.